สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะหุ้นอังกฤษปิดนะคะ เหลือ2หุ้นนะคะได้แก่หุ้นรัสเซียและหุ้นเยอรมันนะคะ หุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูด5นะคะ เจาะเม็ดเดียว59นะคะ หุ้นรัสเซียรูด5เจาะ59นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่23นะคะ เดือนธันวาคม65นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด8นะคะ เจาะเม็ดเดียว89นะคะ หุ้นเยอรมันรูด8เจาะ89นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรักของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆตังแช้งทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ